I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
ปาบวกเลยมันอยู่นั้นแหละช่วยกัน
เริ่มเป็ดเป็ดเป็ด
บุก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  นี่ครับเป็นการบุกของทีมเมสเดนนะครับ ฆ่าบัคครับ เห็นไหมน่ะซอกซ้ายซอกซ้ายซอกซ้ายอยู่ซอกซ้ายเลย
บั๊กนะ ก็ว่ามันบั๊กนะครับมันบั๊กเลยขอร้องเยอะเลยเราก็ไปจัดการมัน
ไม่อยู่ซอกซ้ายก็บนนู้นอ่ะบนเขียว
เรา โอ้ยนะผมไม่โปรนะครับ
มันอยู่ในหิวมันอยู่ในหิน
แม่งกะ
You better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, just to keep you safe. Don't you know you're everything I have? And I
ประมาณ3ตัวกูถ่ายคลิปได้อะ ระวังโปมา
And Major Tom will sing along. Yeah, they still say I'm a dreamer. They say before you start war, you better know what you're fighting for. Well, baby, you are all that I adore. If love is what you need, a soldier I will be. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven won't take me back.
เฮ้ยยาหมดว่ะขอยาหน่อย
My faith made just to keep you safe. Don't you know you're everything I have?
ยาหน่อย
And I
ระวังระวังไอ้โปมาจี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 เหี้ย
wanna live, not just survive.
เอาไงเดี๋ยวกูวิ่งชาร์จไหมเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs>
เฮ้ยหลังเข้า บุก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 
I don't care if heaven won't take me back. I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won. I don't care if heaven
ตายห่าหมดเลย เย็ดโอ้
โอ้ยตาหาหมดนะ
ไอ้สัสนี่เสือดำ
โอ้ย
จีจีคิดจีจี
ก็
พีจีคิดนะครับกากทั้งนั้นนะฮะร้องไปนะครับเป็นไงเหรอพวกมึงบั๊กกันเหรอครับ
เนี่ยดูมีปั๊มของเลยนี่ดู
มีปั๊มของเลยครับ
.50 .50
จุดหน้า
โอ้
โอ้โ
ศูนย์
.50 เต็มเลย
ห
เนี่ยครับพวกมันปั๊มนะครับนี่นะชื่อนะเสือดำโอ้กากนะฮะ
เป็นไงการบุกทีเดียวแตกหมดไอ้สัตว์
การบุก โอ้โหดูพี่ผมเก็บซีแม็กมาจาก2อันเป็น17อันน่ะ
โคตรเหี้ย
โอ้โ
สัตว์เอ้ย
โอ้ ได้ซี
ห
ลาว
แม็กมากเลยแบ่งหน่อยดิซีแม็กอะ
มาพี่วิ่งไม่ออกเลยนี่
กูไม่ได้ฆ่าใครสักคนมียิงปืนกระสุนฟรีอะ
จาก 8 อันเป็น 36 อันจาก